ผู้โชคดีทางตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนีย เป็นมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืน หลังถูกรางวัลลอตเตอรี่พาวเวอร์บอลซึ่งเป็นรางวัลใหญ่ระดับพันล้านดอลลาร์เป็นครั้งที่ 3 ในประวัติศาสตร์ฉลากกินแบ่งอเมริกันพาวเวอร์บอลหลังจากไม่มีผู้ถูกรางวัลใหญ่มา 38 ครั้งติดต่อกัน โดยเลขที่ออกเมื่อค่ำคืนวันพุธที่ 20 กรกฎาคม ได้แก่ 7 10 11 13 และ 24
Multiplier is 2.
ทางหน่วยงานลอตเตอรี่แคลิฟอร์เนียระบุว่า ตอนนี้ผู้ที่ถูกรางวัลใหญ่ยังไม่ปรากฏตัวต่อสาธารณชน แต่ร้านที่จำหน่ายฉลากที่ถูกรางวัลนี้คือร้าน Las Palmitas Mini Market ในนครลอสแอนเจลิส ผู้โชคดีรายนี้สามารถเลือกรับเป็นเงินก้อน 558.1 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 19,000 ล้านบาทก่อนหักภาษี หรือจะเลือกแบ่งจ่ายเงิน 1,000 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 34,000 ล้านบาทเป็น 36 งวดก็ได้เช่นกัน
We don't know if that person lives here locally, if it's a group, if they were passing by. They have to claim their prize, and then we have to spend time vetting the winner to make sure it is the right person. Integrity and transparency are incredibly important to us, so we will probably not know for months and months.
หน่วยงานลอตเตอรี่แคลิฟอร์เนียระบุว่ามีผู้มาขึ้นเงินรางวัลและอ้างว่าเป็นผู้โชคดี แต่ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าเป็นผู้โชคดีจริงหรือไม่ ซึ่งเมื่อมีการประกาศรางวัล ก็มักมีผู้อ้างว่าเป็นผู้โชคดีอยู่บ่อยครั้งทำให้ต้องมีการตรวจสอบที่เข้มงวด นอกจากเศรษฐีหมื่นล้านรายใหม่แล้ว ทั่วสหรัฐยังได้เศรษฐีเงินล้านอีก 36 คนด้วยกัน และมีอีก 3 คนที่ได้เงินรางวัล 2 ล้านดอลลาร์ อ้างอิงจากข้อมูลของเว็บไซต์ Powerball อย่างไรก็ตามการลงทุนมีความเสี่ยง เพราะความน่าจะเป็นของการถูกแจ็คพอต Powerball นั้นอยู่ที่ 1 ต่อ 292 ล้านทีเดียว นครลอสแองเจลิสเคยมีผู้ถูกรางวัลหลักพันล้านดอลลาร์มาแล้ว และเป็นรางวัลใหญ่ที่สุดเป็นประวัติการณ์มูลค่า 2,040 ล้านดอลลาร์ และด้วยยอดจำหน่ายลอตเตอรี่ในแคลิฟอร์เนีย ที่มีมูลค่ามหาศาลในครั้งนี้ทำให้หน่วยงานลอตเตอรี่แคลิฟอร์เนียสามารถระดมทุนราว 46.1 ล้านดอลลาร์ เพื่อมอบให้กับโรงเรียนรัฐบาลของรัฐ ระหว่างที่รอให้ผู้โชคดีรายนี้มารับรางวัลใหญ่ในครั้งนี้ด้วย